หลังการหารือท่านผู้ชม คุณสุทินบอกนะครับ ยังไม่ได้กำหนดจะเข้ากระทรวงวันไหนคงจะหลังจากแถลงนโยบายโน่นเลย
หลังวันที่ สิบเอ็ด กันยาเลยค่ะ
แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าจะทำได้ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะพลอากาศเอกสุกำพลก็ให้ความมั่นใจให้ความรู้ให้กำลังใจถ่ายทอดประสบการณ์การวางตัวกับกองทัพบรรยากาศอย่างที่บอกไปที่ผ่านมา
จะเข้ากระทรวงวันไหน ก็เลย
มีโอกาสพูดคุย
ยังยังไม่
ทุกเหล่าทัพทุกวันที่ไม่ได้บอกใครใช่ไหมน้องไบร์ททั้งในรอบทั้งนอกรอบแล้วได้เห็นสัญญาณ
ว่า วันนี้ที่พักก็จะประชุมคณะ ก็จะถามดู
สัญญาณกองทัพเปิดใจกว้างรับพลเรือนค่ะ
ว่าต้องรอ แถลงนโยบายหรือเปล่า
อ้าว
แล้วถ้าไม่ต้องรอแถลงนโยบาย
แล้วก็จับได้ว่าถ้าเราเข้าใจเขา
ได้เร็ว
แล้วเราก็ชัดเจนถึงแนวปฏิบัติเขาจะเชื่อมั่นเราว่าเราทำเพื่อชาติเชื่อว่าทหารไม่มีปัญหาไม่ได้ลำบากอะไรหรอก
ว่าถ้า ก็ได้ ความมั่นใจได้ความรู้ เยอะมาก แรกสุดคือได้กำลังใจ ท่านให้กำลังใจท่านก็บอกว่าเชื่อมั่น ว่าผมจะทำได้ ท่านก็ได้ให้คำแนะนำถ่ายทอด ความเป็นรัฐมนตรีอะไรต้องเป็นความสำคัญอันดับแรกหนึ่ง สอง สาม การวางตัวกับกองทัพ บางเรื่องท่านก็กรุณาให้รายละเอียดที่เป็นประโยชน์มาก เราคุยทุกวันประมวลแล้วก็ ถือว่า เป็นบรรยากาศที่ดีเราได้เห็นสัญญาณว่าทางกองทัพเอง ก็เปิดใจกว้าง ที่จะรับพลเรือนก็ไม่ได้ลำบากใจแต่ก็ไม่ถึงว่าต้องประมาท ก็ประมาทก็หมายความว่าเราไปบริหารอย่างไม่ต้องไปคิดไปเตรียมไปอ่านจะจะไปชิวๆเกินไปไม่ใช่
นึกว่าจะกลัวประมาทเพราะเรามีบทเรียนมาแล้วสองครั้งสำหรับไทยรักไทยกับเพื่อไทยอะ
อ๋อไอ้อย่างนั้นไม่ไม่คิดหรอกครับ ไม่คิดว่าเรื่องอย่างนั้นเป็นประเด็นที่ต้องมาคิดประมาทคือเราไปคิดว่าเราชำนาญแล้วรู้ดีแล้ว ไอ้อย่างนั้นคือประมาท
คือนักข่าวก็ถามตรงๆ ถูกปฏิวัติมาสองครั้งแล้ว
ค่ะ
รัฐประหาร ตั้งแต่สมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย และกรณีรัฐบาลไทยรักไทย
ค่ะ
คุณทักษิณ
ค่ะ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์
ค่ะ
แต่ตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยช่วงรัฐประหารเนี่ยพลอากาศเอกสุกำพลถูกเปลี่ยนแปลงเป็นคุณยิ่งลักษณ์ควบนะฮะ
เมื่อกี้นี้ถามว่า
ใช่ เป็นนายกควบรัฐมนตรีกลาโหม
คุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีกลาโหม
ยังยังไม่กำหนด
ค่ะ
เห็นว่านี่เดี๋ยวจะไปพบพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ใช่
ไปพบกับพลเอกวิชิตยาทิพย์
ค่ะ
แล้วเห็นว่าจะหาทางไปพบพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะ
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าจะไปพบไม่ถือว่าเป็นฝ่ายไหนค่ะ ก็จะขอเรียนไปพบทั้งสองท่าน
ไปพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากใครต่อใครที่ตอนนี้เดินสายกันอย่างแท้จริง ขณะเดียวกัน นักข่าวต้องถามย้ำเลย
คำว่าดี
นโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
คำว่าดีก็คือ หนึ่งกองทัพเขาก็
ท่านผู้ชม
ต้อง
หรือให้เป็นทหารเป็นทหารภาคสมัครใจคือสมัคร
สองประชาชนสังคม รับได้
ตอนหาเสียงแล้วก็จดจำภาพเอาไว้ได้ดี เมื่อวานนี้ก็ได้ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ลดมันไม่เท่ากับเลิกนะ
อืม
ที่ท่านพูดวันก่อนก็คือลดการเกณฑ์ทหารเพราะจะมีคนสมัครเข้ามาเป็นทหารมากขึ้น แล้วทำแบบค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวสมัครกันเยอะมันก็จะหมดไปเอง ก็จะเลิกไปเอง แต่ก็จะมีคนคาดคั้นในทำนองว่า ลดไม่เท่ากับเลิก ถ้าลดนะเขาทำมาแล้ว กองทัพเขาทำมาก่อนหน้าเป็นระยะ แต่ที่หาเสียงเอาไว้เนี่ยเลิกไม่ใช่เหรอ เมื่อวานนี้คุณสุทินพูดถึงประเด็นนี้นะครับว่า ได้คุยกับว่าที่ผบ.เหล่าทัพแต่ยังไม่ลงลึก แต่รู้ว่ากองทัพเดินบริการเป็นขั้นเป็นตอนมานานแล้ว
เพียงแต่ถ้าอยากจะให้รวดเร็วทันกับที่สังคมต้องการเนี่ยรัฐบาลก็ต้องเข้าไปกำกับไปสนับสนุนค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นปลัดกลาโหมก็แจ้งว่าได้ศึกษาเรื่องนี้เอาไว้แล้วรับสมัครได้เลยความจริงสมัครมาแล้วนี่ก่อนหน้า
ใช่ใช่ปีนี้ก็สมัครแล้วปีหน้าเมษาปีหกเจ็ดก็รับสมัครได้เลยค่ะแล้วถ้ามีคนสมัครเต็มคุณสุทินบอกก็ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ลดขนาดกองทัพโดยเฉพาะเหล่านายพลที่เยอะเกินไปเนี่ย
อ่าปรับโครงสร้างกองทัพที่เราชอบพูดกันว่านายพลเยอะไปเนี่ยคุณสุทินบอกกองทัพเขามีแผนอยู่แล้ว
อืม
เขาทำมาเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็มีเป้าหมายว่าปี เจ็ดสิบ ขนาดกองทัพจะเปลี่ยนจำนวนนายพลก็จะเปลี่ยนไปด้วย
อืม
ซึ่งในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็ต้องไปช่วยกองทัพให้ไปสู่เป้าหมายนั้น
นั่นก็แปลว่าอันนี้ก็เป็นลักษณะการทำงานคือถ้าเข้าไปบอกตุ้มตามเลยมันจะอาจเจอเกิดแบบหนึ่ง อันนี้บอกอ้าวเป้าหมาย ทั้งประเด็นลดกำลังนายพลหรือลดขนาดและกรณี ลดการเกณฑ์ทหารจนไปกระทั่งไปสู่การเลิกในที่สุด
การจะยกเลิกเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไปคุยกันแล้วก็พบว่ากองทัพเขาคิดมานานอยู่ แล้วเขาก็ทำมาเป็นขั้นตอน เพียงแต่ว่า ถ้าเราอยากให้เร็ว ให้ทันกับสังคมต้องการเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องกำกับสนับสนุนเขา ไม่หนักใจ
แล้วส่วนนโยบายปรับลดกำลังพลค่ะที่ว่าทางคุณสุทินเคยพูดไว้ว่าสามารถเริ่มต้นได้เดือนเมษายนปีหน้านี้ค่ะหลายคนนะคะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าช้าไปไหมคะ
อ๋อไอ้ไอ้คำว่าเมษายนปีหน้าคือทหารเกณฑ์ คือทหารเกณฑ์เขาจะเลือกเดือนเมษาใช่ไหมเรามาทำเดือนนี้คือเดือนนี้ก็ทำได้เลยนะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางปลัดท่านปลัดท่านก็บอกศึกษาเรื่องนี้ไปแล้วเราสามารถรับสมัครได้เลยพอไปถึงเมษาปั๊บเกิดคนสมัครเต็ม ก็ไม่ต้องไปเกณฑ์ เราจะไปปรับลดกำลังพลโดยไม่คำนึงถึงความเข้มแข็งของทัพก็ไม่ได้แล้วยอดเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วกองทัพเขาก็ ยินดีจะปรับลด แต่ว่าลดลงในเกณฑ์ที่ว่าไม่กระทบกับศักยภาพเขาที่เราชอบพูดว่านายพลเยอะไปอะไรเงี้ยอันนั้นเนี่ยกองทัพเขาก็มีแผนอยู่แล้วก็มีเป้าหมายว่า ปีเจ็ดสิบเนี่ย ขนาดกองทัพจะเปลี่ยน จำนวน นายพลก็จะเปลี่ยนเยอะอันนั้นคือกองทัพเขาตั้งใจจะทำและมีแผน
นี่ฮะท่านผู้ชม อ่ะก็ปีเจ็ดสิบพอดีเลยอายุรัฐบาล
ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณสุทินก็อธิบายขยายความเรื่องกรณี การให้เป็นสมัครใจเกณฑ์ทหารคือต้องเปลี่ยนจากการเกณฑ์เป็นสมัครใจ
ค่ะ
มันก็ต้องแก้สองข้อด้วยข้อที่หนึ่งสร้างแรงจูงใจ ว่าเป็นทหารเนี่ยดียังไง เป็นต้นว่า กรณีจะต้องปรับแรงจูงใจสวัสดิการไหม
ปรับทัศนคติ
ข้อที่ข้อที่สอง
อ่า
ทัศนคติของคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่จะเป็นทหารเนี่ยจะรู้สึกว่าข้อที่หนึ่ง ลูกหลานมาเป็นทหารเดี๋ยวถูกทรมานทารุณโหดร้าย เด็กเจ็บเด็กตายต้องปรับความเชื่อความจริงมีไม่กี่กรณีแต่มันเป็นข่าวไปทั่ว ข้อที่สอง ยังมีความเชื่อว่าเป็นทหารเกณฑ์แต่ไม่ได้เงินเดือนจริง
อืม
อันนี้ก็ต้องทำให้เขาเชื่อว่าได้เงินเดือนจริงๆ
ค่ะ
ท่านผู้ชม รวมถึงไอ้ที่จะหักตรงไหนต้องอธิบายได้ต่อไปต้องจ่ายเงินตรงเข้าบัญชีอย่างไรเพื่อความโปร่งใส นี่ดีไม่ดี สร้างแรงจูงใจและทำให้เกิดความเชื่อว่าได้เงินเดือนจริงนะ รวมถึงจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ที่เป็นความเชื่อในทางลบสมัครจนล้นนะ
คนจะสมัครเยอะจนเกินความต้องการค่ะ
ส่วนเรือดำน้ำเมื่อวานนี้ นักข่าวถาม กรณีเรือดำน้ำจีนที่มันมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์จำได้ใช่ไหมน้องไบ
ค่ะ
ที่ยืดเยื้อมาก่อน ถ้าถามผมที่ฟังท่านให้สัมภาษณ์ ท่านบอกมีทางออกที่ดีในใจแต่ยังไม่บอก จะถามว่าจะยกเลิกไหม มันก็ก้ำกึ่งว่าใช่หรือไม่ใช่เอาลองฟังคำตอบดู
ถึงเรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่ท่านบอกว่ามีมีคำตอบอยู่ในใจแล้วแล้วดีดีด้วยนี่คือมันยังไงครับ
อืม คำว่าดีก็คือหนึ่งกองทัพเขาก็ ต้องพอใจ สองประชาชนสังคมก็รับได้ มีเหตุมีผลอธิบายได้
แสแสดงว่าพอ
ก็คือเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันนั้นจะบอก หลังจากแถลงนโยบายเสร็จจะบอกแล้วคงต้องคุยรายละเอียดกับทางกองทัพอีกนิดนึง ต้องคุยละเอียดนิดนึงแม้จะคุยกันแล้วล่ะแต่ยังไม่ละเอียดต้องศึกษาให้ถ่องแท้ก่อน
เรือดำน้ำจีนอยู่ไหมหรือว่า
เอ่อ ยังไม่ตัดสินใจว่าเป็นทางใดทางหนึ่ง
อาจมีข้อเสนอที่ดีกว่าให้กองทัพพิจารณา
ใช่มีข้อเสนอที่ดีกว่าแล้วก็ก็อาจจะเป็น ลองคุยอีกทีหนึ่งก็ได้
อ๋อแต่ก็เป็นจีนแต่ว่า
อาจจะไม่ใช่จีนเราอยากคนไทยอยากได้อะไรอ่ะอยากได้เยอรมันใช่ไหม
แต่ว่างบที่เราจ่ายไปแล้วเกินครึ่งแล้วเนี่ย
เออแล้วเขาไม่
ถ้าจะเปลี่ยนค่าย
แสดงว่า
คืนนะเขาไม่
มันจะ
มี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 แนวโน้มจะจะยกเลิกสัญญา
คืน
บอกอีกทีหนึ่งนะว่าหนึ่งเรื่องนี้เนี่ย ผมดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็หารือหลายฝ่าย อีกนิดหนึ่งเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ นะต้องขอประมวลความเห็นทุกๆฝ่ายก่อนแต่ว่าเชื่อว่ามีทางออกที่ดี
ไปยกเลิกของจีนเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหม
ก็ยังไม่บอกว่าจะยกเลิก ยังไม่บอกว่าจะยกเลิกหรือจะเดินหน้า
เพราะว่า เจ็ดพัน ล้านเนี่ยเราผ่อนเขาไปแล้ว แล้วที่ผ่านมาคณะกรรมการกองทัพเรือพยายามเจรจายังเชิงแล้วเหมือนเหมือนจะไม่คืนตังค์ถ้าถ้ายกเลิก
เอ่อ ผมว่าการเจรจาอาจจะถือถ้าระดับหนึ่งก็อาจจะมีปัญหาแต่อีกคนระดับหนึ่งไปเจรจาอาจจะอาจจะเจ็บอาจจะจบ
ต้องเป็นในระดับรัฐบาล
ก็อาจจะเป็นได้เนี่ยเรากำลังคิดอยู่แต่ว่ามองเห็นทางที่ดีอยู่ดีคือกองทัพก็ไม่เสียหาย สังคมก็รับได้ประเทศชาติก็ไม่เสียประโยชน์
เดี๋ยวตามกันดูลุ้นเรือดำเรือดำน้ำเลย เป็นงานแรกงานสำคัญของรัฐมนตรีกลาโหมเลยนะจะบอกให้